มากันครับ มาตั้งแต่ ตลาดยังไม่เปิดนะครับ
ซื้อชุดไว้ให้ลูก
หมูเฟิร์สมาดู เสื้อทีมครับ เสื้อแก๊งครับ เสื้อแก๊ง ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครับ
ยังกลัว ลูกสมุน มารอรับ
กลับถึงบ้านแล้วครับ